สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ พบกับรายการ Chill Out มาคุณผู้ชม
Chill Out
ถ้าใครเคยติดตามเรา จะเห็นว่ามันเคยมีพิธีกร 3 คน
ใช่ แต่วันนี้พิธีกรอีกคนหนึ่งติดภารกิจ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เลยอยู่กับผมบอลพัสรันพลหารนะครับ
ค่ะพัชรีเขื่อนแก้วค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านม้งที่ดอยปุย
เราจะไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวเขาชาวดอยชาวม้งนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่
ครูบาศรีวิชัย
ใช่แล้วอยู่ที่ครูบาศรีวิชัยนะเราจะ
ก็ก่อนอื่นเราจะมากราบไหว้ครูบาศรีวิชัยเพื่อเป็นสิริมงคลต่อการเดินทางในครั้งนี้ของเราด้วยนะคะ
ถูกต้องครับให้เราเดินทางอย่างปลอดภัย
ใช
นะ
่
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปไหว้กันก่อนดีกว่านะครับตามมาไป
ค่ะ
อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยตั้งอยู่บริเวณทางขึ้นดอยสุเทพก่อนถึงน้ำตกห้วยแก้วครับครูบาศรีวิชัยได้รับการยกย่องว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนาไทยและเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเชียงใหม่และประชาชนโดยทั่วไป ผู้ที่จะขึ้นไปดอยสุเทพมักแวะนมัสการอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนอกจากนี้ครูบาศรีวิชัยยังเป็นผู้ริเริ่มชักชวนให้ประชาชนชาวเหนือร่วมแรงร่วมใจกันสร้างถนนขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพโดยเริ่มสร้างเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2477 และสร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2478 ครับ รวมระยะทางทั้งสิ้นจากเชิงดอยสุเทพไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ 10 กิโลเมตรครับ การเดินทางขึ้นสู่ดอยปุยครับก็คือเส้นทางเดียวกับที่ขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพโดยดอยปุยจะอยู่ถัดขึ้นไปอีกประมาณ 8 กิโลเมตรเลยพระตำหนักภูพิงขึ้นไปขับรถมาเรื่อยๆจนถึงทางแยกให้เลี้ยวซ้ายปลายทางก็จะเป็นบ้านม้งดอยปุยพอดีครับ โดยสามารถนั่งรถแดงขึ้นมาหรือจะขับรถยนต์หรือขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเองก็ได้ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
พระตำหนักภูพิงราชนิเวศครับซึ่งเมื่อกี้เราก็ผ่าน วัดพระธาตุดอยสุเทพมาแล้ว แต่ว่า
จุดหมายปลายทางของเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ถูกต้องครับจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยเดี๋ยวเลยพระตำหนักภูพิงเข้าไปอีกนิดนึงแต่ตอนนี้ทำไมถึงต้องมาที่นี่ครับ
ก็วันนี้ตอนนี้มีจุดจำหน่ายสินค้าอะไรต่างๆ มากมาย พร้อมกับทีมงานของเราก็เริ่มหิวแล้ว
หิวแล้วใช่ครับและเห็นว่านี่
accessory เพิ่มขึ้น
accessory เพิ่มขึ้นไม่ใช่อะไร
<laughs> เริ่มหนาว
หนาว
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูอะไรกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
เนาะไปเดินดูแล้วก็
อาจจะ
รอทีมงานกินข้าว
ใช่ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ไปเดินดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับไป
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านมงกันแล้วนะคะ
ใช่หลังจากที่เมื่อกี้เราแวะพักกันทางที่วัดพระธาตุเนาะแล้วก็แวะกินข้าว
ใช่ ที่พระตำหนักภูพิง
เดินดูของที่พระตำหนักใช่
อ่า
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วที่นี่
อืม
ต้องบอกว่าโอ้โหแดดค่อนข้างแรงนะ
แต่ก็ยังอากาศยังค่อน
เย็นๆ
ยังค่อนข้างร้อนก็ค่อนข้างร้อนว่ะ
<laughs> เพราะมันร้อนแดดไงแต่แบบถ้าแดดไปปุ๊บนี่คือแบบจะเริ่มเย็นขึ้น
ค่อนข้างหนาวเออเออร้อนแดด อืม ใช่
ทีนี้ข้างในมีอะไรบ้าง
ถ้าจะบอกก่อนนะว่าที่เนี่ยเป็นการคือเหมือนการขยายผลของโครงการหลวงนะคะ ซึ่งที่นี่จะมีการมีทั้งการปั่น อ่าการปั่นอะไรนะ
ปั่น ปั่นปั่นอะไร
การชง
กันชงใช่ปั่นเส้นใยกัญชง
ใช
ก็คือเหมือนมาทอผ้านี่แหละแต่เพียงแค่ว่าเป็นเส้นใยธรรมชาติเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ
่ อืม ใช่ อืม
แล้วก็จากนี้เขาบอกมีสวนดอกไม้ด้วย
ส่วนดอกไม้
มีสวนดอกไม้มีนี่ให้ใส่ชุด ชนเผ่าของเขา
เออ
ถ่ายรูปได้ด้วย
เดี๋ยวเราอาจจะมีการใส่ชงใส่ชุดอย่างเงี้ยเนาะเออ
ต้องดูต้องรอดูแล้วก็มีพวกมีหน้าไม้ด้วยนะให้ลองโอ้ยมีกิจกรรมเยอะแยะเลยแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หมู่บ้านนี้กันเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่กิจกรรมประวัติก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
หมู่บ้านม้งดอยปุยครับตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยระหว่างเขตติดต่ออำเภอแม่ริมและอำเภอหางดงเดิมทีเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นของชาวเขาเผ่าม้งแต่ในปีพ.ศ. 2496 ถึง 2497 ก็ได้มีการปราบปรามการปลูกฝิ่นและในปีพ.ศ. 2500 กองกำลังกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายดารารัศมีได้เข้ามาพัฒนาหมู่บ้าน และเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบก็ได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นทุนพัฒนาจนหมู่บ้านม้งดอยปุยมีสภาพที่สวยงามอย่างที่เห็นในปัจจุบันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อะไรนะ
ที่พิพิธภัณฑ์หมู่บ้านชาว
พิพิธภัณฑ์หมู่บ้านชาวเขาเนาะแล้วก็เราก็มีน้อง
เรามีนะวันนี้เรามีน้องนำทาง คนแรกชื่อนภาพร อันนี้ผู้ช่วยชื่ออะไรนะ
ราชภูมิ
ชื่อราชภูมิเดี๋ยวน้องเขาจะมาบอกว่าในนี้มีอะไรบ้าง
เริ่มจากตรงไหนดี
อันนี้เป็นอะไรอะคะ
เก้าอี้สมัยก่อน
เก้าอี้สมัยก่อน อ๋อนี่คือเริ่มแรกเลยใช่ไหม
เขาก็ตัดเป็นต้นมาแล้วก็มาสลักเนี่ยเนาะ
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นตรงที่
ไหน
ยาว
ภายในพิพิธภัณฑ์ชาวเขาของหมู่บ้านม้งดอยปุยแห่งนี้ ได้มีการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของชาวเขาในอดีต ตั้งแต่เก้าอี้ ภาชนะ หรือกระทั่งปืนที่ใช้ในการล่าสัตว์ครับ นอกจากนี้ยังมีการแสดงประวัติความเป็นมาของชาวม้งบนดอยปุย การอพยพย้ายถิ่นฐาน จนกระทั่งการตั้งรกรากในปัจจุบันครับ และก็ยังมีการแสดงแผนภูมิการตั้งถิ่นฐานของชาวเขาเผ่าต่างๆ ที่อาศัยกระจายกันอยู่ทั่วประเทศครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ที่ยิงอะไรนะเขาเรียกว่ายิงหน้าไม้ยิงหน้าไม้ ส่วนตอนนี้ให้บอลยิงดีกว่า เราคงไม่ไหวเป็นผู้หญิงสวย
ใช่ ประเด็นคือเป็นคนที่ไม่ค่อยแม่นกับอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองดูเดี๋ยวแล้วมันยิงยังไง
ถ้าดู
เขายิงยังไงคะ
อย่างนี้ถืออย่างนี้
โอ้ยให้บอลผ่านเลย
ถูกป่ะ
เอาไว้ตรงนี้ครับพี่เอาไว้ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ แม่แล้วลูกก็เล็กเหลือเกิน หูหนักอ่ะ
เอาเลยเอาเลย อุ้ย
โดนไหมอ่ะ
โดนไหม
โดน
โดนด้วย
เก่งจัง อยากลองบ้างไหนอะคะ แบกบาเหรอคะโอ้ไว้ตรงนี้อ้าวแขนไม่ถึง อ๋ออุ้ยแขนสั้นมากเลย อ๋อเป้าเราคือสีชมพูด้วยเหรอคะ
นั่น
ป้าเห็นลูกมาละหวาน
อ๋อ 5 4 3 2 1โอ้ยไม่โดน
แล้วเมื่อกี้เขาโดน
โดนได้ไงโอ้ยไม่เราสายตาสั้นไง ประเด็นอ่ะ ไม่อ้าง
จะลอง
แต่แขนสั้น
ขอ
ไปสนุกเลย
เอ้ยเจอหนูไป ยิงไกลอ่ะ
โอ้ย
โดนไหมอ่ะ
ไม่โดนไกลเลยแหละ
โห
ไกลเลยแหละพูดตรงๆไกลมาก
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพวกผมขอสนุกกับหน้าไม้กันก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่จุดต่อไปดีกว่า
ค่ะ
พี่ครับตอนนี้เอาแม่นๆเลยนะคะ รอบนี้หนูขอให้พี่เอาแม่นๆเลยนะ โอ้ยพี่แชมป์ระวังหัว
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
ศูนย์วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวม้งครับ หรือเป็นบอกเลยว่า
พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับ
วิถีชีวิต
ใช่ความเป็นอยู่ของชาวม้งในอดีต
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่าข้างใน
มีอะไรบ้าง
ถูกต้องนะ
แล้วก็จะมาพูดให้ท่านผู้ฟัง
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดู
ผู้ชมเอ้ย
เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายข้างในเออนะ
ใช่ ไม่ให้บันทึกภาพไม่ให้บันทึกวิดีโออย่างเงี้ย
เขาบอก ถ้าบันทึกนี้ปรับ 2,000
อ๋อก็ไม่
ไม่
ก็นะ
อ่ะเดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูแล้วเล่าให้ฟังดีกว่านะครับอ่ะไป
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าคือข้างในเนี่ยเขา มีหุ่นนะ
อืมใช่
ปั้นหุ่นเป็นรูปชาวม้งใส่ชุดชาวม้งแล้วก็ไล่เรียงมาตั้งแต่การคลอดการเกิดเลย
อืมใช่
แล้วก็ไปถึงโอ้โหคือเขาจะไล่
ยันโตอ่ะใช่ไหม
ใช่คือแบบวิถีชีวิตหมดเลยครับของชาวม้งว่ามีการทำอะไรบ้างในอดีตนะฮะการกินข้าวความเป็นอยู่การแต่งงาน
การประกอบอาชีพ
ใช่การล่าสัตว์อะไรเงี้ยจนกระทั่งอันสุดท้ายครับคือพิธีศพ
อืม
ก็คือว่าง่ายๆว่าเป็นร่ายยาวมาเลยตั้งแต่ต้นตั้งแต่เกิดยัน
ยัน
เสียชีวิต
เสียชีวิต
อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมที่ต่อไปดีกว่าว่าเรามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะแต่ต้องบอกว่าแค่ที่นี่ที่เดียวนะเราได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวม้งไปพอสมควรทีเดียวเนาะอ่ะแต่เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปดีกว่าไปชิวๆกันบ้าง
ค่ะ อืม พอสมควรแล้ว เป็นสวนน้ำตกเลยนะ
เนาะสวนน้ำตก
ไปดูไป
ต้องสวยแน่นอน ไปกัน เอาละครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้
เราก็ได้สิ้นสุดการเดินทางเท่าแล้ว
ถูกต้องบน ดอยปุย
ใช่
ปกติเขาจะเที่ยวกันแค่ดอยสุเทพหรือพระตำหนักวันนี้เราขึ้นมาถึงดอยปุย
ใช่แต่ตอนนี้เราใช่
เราเจออะไรกันมาบ้างอะ
อย่างแรกเลยที่มาถึงดอยปุยแล้วก็มาเจอที่ตลาดการแสดงสินค้าของชาวม้งเอง
ใช่ต้องมีสินค้าเยอะแยะมาก
อืมใช่
ที่สำคัญคุณผู้ชมราคาไม่แพง
ใช่ราคาถูกมากแล้วเป็นงาน handmade ด้วยและต่อจากนั้นเราก็มาที่พิพิธภัณฑ์
ถูกต้อง ทีแรกนะเราเข้าใจว่าพิพิธภัณฑ์เนี้ยเป็นเฉพาะ ชาวม้งเท่านั้น
ใช
ก็ว่าไม่ใช่มีหลายชนเผ่ามาก
่ ใช่ค่ะ
ซึ่งชนเผ่าที่เรา เอ้ยมันเยอะมากอ่ะก็คือกะเหรี่ยง
อืม มีทั้งกะเหรี่ยงคอยาวมีมูเซอร์อย่างเงี้ยแล้วมีม้งอย่างเงี้ยมีลัวะด้วย
มีรั้วมี คือ หลายเขาแสดงคือหลายชนเผ่าอ่ะ
มาก
ซึ่งที่เราเห็นว่ามีกระจายตัวอยู่ค่อนข้างเยอะก็คือชนเผ่ากะเหรี่ยง
กะ ใช่กะเหรี่ยงคอยาว
โอ้โหคือแทบจะค่อนประเทศครึ่งเกือบ
อืม
นะเอาไปเยอะทีเดียวและหลังจาก
ต่อมาเป็นอะไรอ่ะ
เป็น
ไร่สตรอเบอรี่
ไร่สตรอเบอรี่ แต่น่าเสียดายครับคุณผู้ชม
เรามาแบบยังไม่ออกผลไง
ใช่ก็เลย
มันยังไม่แดง
แต่ว่า
<laughs>
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือสวนดอกไม้ครับ เพราะว่าต้องบอกว่าขณะว่าตอนที่เราปาเนี่ยมันยังไม่บานสะพรั่ง
อืม ไม่บานแต่ใช่แต่
ก็ยังสวย
เออใช่สีสันแบบสวยงามมากเลยจริงๆ
ใช่
และต่อมาก็เป็น
ที่ไหน
หุ่นจำลอง ใช่ไหม
เขาบอกเป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านก็
เป็นการจำลองวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ
แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะว่าเขาทำอะไรกันยังไงบ้างและสุดท้ายครับ
ที่นี่เลย
ด้านหลังเรานี่เองนี่
สวนน้ำตกดอยปุย
เสียงคือดังมากนี่คือเราต้องตะโกนแข่งกับเสียงน้ำตกนะ
ใช่
เอาจริงๆว่ามันสวย
อืม
แล้วคือเราอยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่าตลอดวันที่เราเดินทางมาเนี่ย
ใช่
เราสรุปเลยว่าดอยปุยเนี่ยเป็นสถานที่ไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนอย่างเดียว
อืม
ไม่ใช่แค่เชิงอนุรักษ์อย่างเดียวด้วย
ยังเป็น ใช่ มันแบบคณะ
เราได้สัมผัสวิถีชีวิตอ่ะ
อืมรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับชาวม้งแล้วก็
ถูก
คือผลพวงมาคือเป็นมันเป็นผลพลอยได้ของเราด้วย
ใช่ใช่จริงๆเพราะว่าถ้าเอาตามตรงแล้วครับคุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขาก็อาศัยอยู่แถบๆเนี้ยรอบๆนี้แหละครับเพียงแต่ว่าเขาเอาสินค้าเอาอะไรมาขายนะจุดนี้เท่านั้นเอง
ที่มาที่นี่ อืม ค่ะ
เนาะ
งั้นยังไงวันนี้เราก็ฝากที่นี่ เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนใช่เป็นเชิงอนุรักษ์ด้วยแล้วก็
อีกที่หนึ่ง นะ
อ่า
เป็นศึกษาวัฒนธรรมอ่ะได้สัมผัสวิถีชีวิตนะสำหรับใครที่มาเชียงใหม่
อืมใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็ยังไงก็หมดเวลาแล้ว <laughs>
หมดเวลาละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนจะยังอยู่ในเชียงใหม่หรือเปล่าต้องรอติดตามชมดูกับพวกเรา
อืม
Chill Out ฮะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนผมบอลและออมสินลาไปก่อนครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ